ขั้นตอนสุดท้ายของการพิธีไหว้ครูหมอเหยานี่คือจับเสือกควายบ่ายเสือกช้างพี่น้องสิได้เห็นตอนนี้ล่ะ
มีลูกก็ได้นะ เอาใหม่ไปเพิ่น เพิ่นเว้าไปแล้ว
วิธีการนี่เพิ่นก็สิเอาสมมุติว่า
ผู้หนึ่งว่าผู้หนึ่งซิดน้ำส้มปล่อยเห็นแล้ว
มีสิ่งของคือมะพร้าว
อย่าถ่ายรูปคู่อยู่
มีมะพร้าว แล้วก็มี ช้างมีม้า
ยังจะได้กองยังจะถ่ายคู่ไว้อยู่
แล้วก็มี อันด้ายสายสิญจน์มัดออกไปแล้วเพิ่นก็สิต่อกันแล้วก็สิพากันจับนี่จับยาวไปเพิ่นว่าจับเสือกควายบ่ายเสือกช้างแล้วอาจารย์หมอเหยาก็สิให้พร
นะ
เพิ่นก็สิเว้าออกมา
ไปซิดน้ำส้มปล่อยให้นะป่อย
พอเพิ่นให้พรมาแล้วก็
น้ำไม่อู้ฮะแหละใบไผ่ใบเหี่ยวแล้วก็ซิดไปโลด
พวกที่เป็นฝ่าย อันฝ่ายมาจากจากน้ำคือเงือกทั้งหลายนี่ก็จะพากันเล่นน้ำอยู่ในกะละมังนี่แหละเพิ่นกำลังใส่ช่วงนี้เพิ่นเลยจับเสือกควายบ่ายเสือกช้างอันเพื่อพวก พ่อหมอมนทั้งหลายนี่ แบบที่ผมเรียนนี่ก็สิเซตขั้นตอนอยู่แค่นี้ยังเหลือแต่ซุ่มอันผ้าแดงนี่แหละอันพวกเงือกทั้งหลายนี่เขาสิเล่นน้ำบัดนี้
เอาครูบาเป่าแคนบ่อยากเมื่อบ่
เดี๋ยวเพิ่นจะให้พร ก็ต้องมาจับกัน
ละมาบัดนี้คำมาพ่อปานี่ตะเวนพ่อยละป้าเสง ตะเวนแดงค่อยจะมารอดป่าไม้ ท่านปองเนื้อรอดบ่ได้ โอ้ยปองไต รอดบ่ทัน ตั้งแต่มือนี้นั่นแล้วตัดสินเกี้ยงผมมีน้ำกินไม่พอ เกี้ยงสินเพียงเกี้ยงอ้อยอ้อย หลายอย่างเสียมยาลาดหน่อยห้ามปนกะบอมี
พิธีการจับเสือกควายบายเสือกช้างอาจารย์หมอเหยาคือหมอ
พี่น้องเอ้ยตรงอะไรมือนี้เวียกให้ใกล้ศิลบอลจา
หมอสนุกต้องสว่าง ก็สิให้พร เป็นภาษา
เวียกละหน้าใกล้ศิลบอลจาบอลทางหน้าจ้าพานเอ้ยตั้งที่ตั้งไปตามแสงกะเต้าลง
หมอลำหรือพญาเนี่ยเป็นเรื่องของเทพ ที่สิใช้ภาษาอันนี้ ว่าภาษาภาคกลางกรุงเทพบ่ได้
สาธุเด้อ ตั้งแต่ว่ามือนี้แล้ว
แล้วเพิ่นปลุกเสกน้ำ
โอ้ยข้ามาพ่อปานี่เอาเบิ่งดู นี่พากันปองเบิ่งดู นี่ละของพากันเตงเฮ้ยเฮ้ย ข้ามาพ่อปานี่บุญสร้างแม่เจ้านันสิพาออกให้ไม่ดีกันซะเด้อ โอ้ยข้ามาพ่อปานี่ท่านตอกสร้างแม่เจ้านันพากวมแล้วได้ สร้างตัวหลง แม่จะใส่ง่าควาย โอ้ยเลยเนาะขันละสร้างตัวใหญ่เปลี่ยนละใส่ง่าโอ้ย
มีการปะพรมน้ำมนต์ให้กับ
สร้างบักบ่อคูเขาเอาเจ้า
ลูกคายลูกศิษย์ลูกหาที่มา
ค่อยกะว่าสร้างบักเบา ลงคูเขาเอาควาน
ร่วมในพิธีไหว้ครูนี้แปลว่าขั้นตอนนี้นะเสร็จเรียบร้อย
ย่าลอยาเอ้ยขันละไหนมือนี้
เหลือแต่พวกเงือกที่จะต้องเล่นน้ำหมายถึงว่ากลับถึงบ้านเขาเรียบร้อยแล้ว
ใกล้มาแล้วใกล้สิยกขึ้นนอย่อขึ้นหาน ละจมผาได้ขึ้นใส่บอล ยกขึ้นหน่อย่อขึ้นหาน สิจมขึ้นใส่ผาตาย และก็เป็นไม้ขาวแล้วได้ โอ้ยเฮาก็เป็นขันไม้แกน ไทยเฮาเอ้ย ให้กะว่าตั้งแล้วแล้วเนี่ยมึงตึงล้มตองบ่อายติงสาธุเยอะ ลู่ละลายเข้มก่อกายกันเมื่อ ได้หีดบนเฮาปองแล้วได้
โดยสาธุ
หาละในมื้อนี้ได้ข้องบ่อนแตงที่แจกแจงความก็ได้แต่งตามเบิ่งดู บัดนี้แล้วพากะลงกินเหล้าให้ลงต่อปุงควาย โอ้ยหาละบัดนี้แล้วพากะลงกินเหล้าให้ลายทอพุงสร้าง เบิ่งดู เมื่อน้ำสร้างขี่ทางง่าเมื่อเยอะ โอ้ยข้าละเมื่อตาป่าขี่ทางเงียง พากันเมื่อมืดเกี่ยงมืดเสียงขู่ป่าองค์ ซุ่มหมู่เจ้านั่นแล้วจะได้มาค้าข้างเถียงให้สูบยา โอ้ยอย่าได้มาค้าข้างแข่งนาขั้นเขียวมาได้เนอะพากันคำที่หมุนคุณที่อยู่เบิ่งดู ตั้งแต่บัดนี้แล้ว โอ้ยคำแพงเอ้ยเหือน้อยสิลองกองแล้วได้ บัดนี้แล้วเหือท้องสิลองแกงเพิ่นกระบาหัวเกือบกล้วยสีสวยเล่นดอกหาทราย เพิ่นมาแล้วแล้วคำแพงเอ้ยเลี้ยงกะเหลือเกิดกะอิ่ม เมื่อเยอะเจ้าให้ตรงกว่า พี่ให้พี่นาเพิ่นเว้านะพี่ซื้อพี่สายกินแล้วก็ส่งเหือส่งแผ่เมื่อ โอ้ยเมื่อบังดูขั้นเจ้านาทงกว้างบอนทางหน้ากาวานเอ้ยเอ้ยขั้นเจ้าเสียตีแถวขั้นเจ้าแล้วตีต่อขั้นเจ้ามนผู้กาเจ้ามาผู้เคยมนลงแต่บ่เฮามนเข้าแต่บ่หัน พ่อจะแล้วสาวนอเพิ่นบูถือแพ้อ่อน โอ้ยสาวนางแพงถือไข่เสียง เมื่อเมื่อเกียงเมื่อเสียงครูเป่าหงเมืองดูค่อยกว่าสาธุ เมื่อหอดแล้วมีนอนซ้อนนอนดุมซุ่มซุ่มเจ้า จงเจริ
สาธุ
ญเดิ
สาธุ
น
สาธุสาธุ
เอาสม ลุงซื้องาไข่สร้างตัวใหญ่ใส่งางงสร้างบักบอคู่เขาเอาเจ้า สร้างบักเบ้าคู่เขาเอาควานเมื่อน้ำสร้างขี้ทางงาเมื่อน้ำป่าขี้ทางเงียงเมื่อเมื่อเกี่ยงเมื่อเสียงคู่พระองค์เด้อ ฮะให้ช่อยอยู่บอก
เขาจะเอาเหล้า
ฮ่า เราดีใจ
แล้วก็น้ำมะพร้าวเป็น
ดีใจแล้วถึงเลขหรือเสีย
ขี่ช้างขี่ม้าแล้วเราก็เอามาปะพรมตรงหัวเรา
เอามาในขวดมีโคแรกนี่
แปลว่าให้เป็นสิริมงคล
อ้าวเอาเลี้ยงเรือเกลืออิ่มบุดูปีหน้าปีสิมาเอาจังเล่ากันใหม่เด้อบันนี้เด้อ
ผมก็ ปะพรมแล้วนี่ พรมแล้วก็ไล่เสนียดจะไล่ของบดี
เดือนสามดอกไม้บานนี้เดือนสี่ดอกไม้บานงามลบตาปีนพินขึ้นมาของเก่าลบตาปีนขึ้นคงดังเดิมเมื่อรักษางัวอีลายเมื่อรักษาควายอีตู้เมื่อรักษาสู้เฮานำผู้โยงได้เบิ่งลูกกกบ่ให้รอดตาผาเบิ่งลูกล่าบ่ให้รอดตากล้วยเลี้ยงอย่างแล้วส่งสวยรวยอย่าเพียงพ่อเพียงแม่เอาเอาเอา เอาไม่พาย เฮือดิเอาหน่อยแม่พอพี่เอาเฮือ เอาแล้วก็ตัววงพร้อม อย่ามายืนอยู่นี่มันกีด